เลยดีกว่าถ้างั้นอ่ะ
ต้องขยมก่อนไหม
มันขย่มเพื่อเพื่อ
ให้มันเดียว
เดี๋ยวหัวตู้ก็พัง
เขย่าให้มันคนๆกัน
ไม่ไม่ต้องเอาก็ไม่รู้อะไรอันนี้เอาซาริโอก่อนอันนี้ตู้หนึ่งสามร้อยเหรอ มันแพงไงนะเนี่ยสามร้อยคือร้อยบาทเลยนะเนี่ย
ใช่นี่สามร้อย มันจะมีบางตู้สองร้อยบางตู้สามร้อยเฮ้ย
อ่ะหมุน มาโดนกินเหรอสองร้อย
โดนกินสองร้อยเยน
ยังไม่ได้อะไรเลยมามาครับตอนนี้เจ้าหน้าที่มาสามคนเลยค่ะ เพราะมันดูเป็นเรื่องใหญ่มากเลยเราจะหยอดตู้ข้างๆ
แต่ว่าเดี๋ยวเราจะหยอดตู้ใหม่แล้วเจ้าหน้าที่ยังอยู่คือถ้ามันไม่ได้เราก็จะเอาเงินจากเขาต่อ
สองอัน สวัสดีครับพ่ออี
สวัสดีค่ะแม่
เราอยู่กันที่สนามบินฟุกุโอกะค่ะ
ฟุกุโอกะค่ะวันนี้วันกลับบ้านแล้วค่ะคิดถึงเด็กๆมาก
ซึ่ง เดี๋ยว ก่อนก่อนจะกลับเนี่ยอยากจะหาอะไรเป็นของฝากให้ให้น้องเกดน้องกายหน่อย
คือจริงๆถ้าใครดูคลิปก่อนก่อนหน้านะคะจะเห็นว่าเรามีตามหาของฝากให้น้องเกดน้องกายอยู่แต่ทีนี้ก็เดี๋ยวกลัวจะไม่พอใจ
อ่า แต่ว่าเมื่อกี้เห็นนี่นี่นี่เห็นกาชาปองเห็นไหมกาชาปองซึ่งก็เลยคิดถึงลูกๆขึ้นมาน้อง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 เกดน้องกายนะก็เลยเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะกดกันเอาไปให้คนละลูกแต่ว่าเรายังไม่เปิดเลยนะเดี๋ยวให้ไปถ่ายตามตามไปถ่ายอีกที
มีตู้กระชับปองเต็มเลยข้างหลังเห็นไหม ใช่ เออเออ
ให้ให้ให้เขาลุ้นนั่นเอง
เราก็ไม่ได้ลุ้นดิเราอยากลุ้นเหมือนกันนะ
ให้ลูกลุ้นไม่ให้เธอลุ้นเออ
งั้นมาม่าขอลูกหนึ่ง
มันแพงเข้าใจไหมอย่างเงี้ยเอาให้เด็กลุ้นก็พอละเออเออ
อ่าอ่ามามามา
มีมีกับอาจจะปองอะไรบ้างฮะ
ก่อนจะไปไหนนะเราจะดูก่อนว่าเรามีตังค์อยู่ เหรียญเต็มเลย
เอ้ยนี่แรกมาเท่าไหร่นี่กะให้คนละลูกพอมันแพงนะ
ก็รู้ไหมมันเงินเงินมันมาจากตรงโน้นอ่ะมา
เงินมาจากโน้นฮะแปลว่าอะไรอ่ะอ่ะ
ตรงนี้นะคะเมื่อกี้ซื้อของไง
มีอันแรกเป็นมาริโอค่ะ
เป็นหมวกนะคะเอาไว้สวมกับขวดน้ำ
โอดิเซ่นะอ๋ออันนี้เป็นอะไรอ่ะ
แล้วก็มีขนมปังสกุชชี่เฮ้ย
อ๋อ อันนี้สกุชชี่เหรอ
สกุชชี่เล็กๆเห็นเขาบีบเนี่ยป๊าป๊า
เหรอ
สกุชชี่จิ๋วเกดเอาไหม
โอ้ยก็ดีนะ เออเออเออ เนี่ยลังเลคือว่าจะเอาอันเนี้ยก็คือจะมีประโยชน์หน่อยเป็นพวงกุญแจไว้ห้อย
เออ
ห้อยแบบซิปอะไรอย่างงี้ไงพวกกระโปรงกระเป๋าซาริโอไมเมโลดี้ก็น่ารักคือแล้วตรงนี้มันน่ารักทุกตัวเลยเห็นไหม
เออห้อยกระเป๋า มีแบบ My Melody สองตัวมีอันนี้อีกอันหนึ่งแล้วก็มีตัวเนี้ยไม่รู้เรียกว่าอะไรไม่ใช่
เออมี มีเด็กเด็กผู้ชายเด็กผู้หญิงอ่ะ กิกกี้ดาร่า ไม่นี่ไงตัวเนี้ย
ไม่มีกิกกี้ลาล่าสักตัว
เอาแล้วนี่อะไรอ่ะ
มันเป็นตัวอะไรในเรื่องนี้แหละกิกกี้ลาล่าก็อีกเรื่องหนึ่ง
อ๋อเหรอนี่เป็นแกะเหรอ อ๋อโอเคโอเค
แล้วก็มีพวกสัตว์แมวนอนตายแกะ
อ่า <laughs> นอนตายนอนหลับอันนี้หมาปักอันนี้น่ารักมาก
อัลปาก้า นั่งนั่งมูมูตูตู
นี่เมื่อกี้เมื่อกี้คนเอ่อเพื่อนร่วมทริปเรานะล่าไอตัวหมาปักอยู่
ล่าเซตนี้มาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปขอยืมเขามาแกะตอนนี้ให้ดู
เออ
แล้วก็มีตัวซูมซูมมีตัวที่ห้อยพวกขวดน้ำมีอันนั้นอะไรไม่รู้อ่ะ
อ่า อันนั้นไม่รู้สิคืออะไรไม่รู้อ่ะ
เออเออเออไปมาดูนี่
แล้วก็นี่แหละเป็นสัตว์ต่างๆนะ
อันนี้เป็นตัวโชว์จริงนะ
อันนี้
แน่นอนนะคะแต่อันนี้แกล้งตายค่ะตายแป๊บตายแป๊บ
หมานอน อ๋อหมาชิบะหมาชิบะเออ
เฮ้ย ตัวนี้ต้องแรมากแน่ๆเลยชิบะเนี่ย
เออ
แล้วก็มีแบบนั่งหงอย
อันนี้หมาหมาหน้าเศร้า
มีสัตว์ป่าอะไรอย่างนี้ค่ะมีสั้ตว์หิมะน้ำแข็ง
อันนี เอ่อไอเอดหรือเปล่าเนี่ยเออ
แล้วก็มี ซ้ำๆและ
ดังนั้นมันส่วนใหญ่มันจะเป็นสัตว์เนาะ
บ้านนี่ไงตายแป๊บชิบะตายแป๊บ
ตายแป๊บท่าตายแป๊บอันนี้เขาเรียกหมาหมาที่บ้านพ่ออินกับแม่แอนเนี่ยถ้ามันทำท่านี้ไอ ไอ
ไอแม็กกี้
แม็กกี้เนี่ยมันจะทำท่าตายแป๊บ ดูแล้วเนี่ย รู้สึกอยากได้อันนี้มากกว่าลัง คือสัตว์อ่ะมันไม่รู้เอาไปทำอะไรไงแต่เนี่ยอย่างเงี้ย
คือสัตว์ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่รู้ว่าไปทำอะไรแต่ถ้ามันได้อันนี้ออกมานี่
เด็กๆก็มาม้าไง
มาม่าป๊าป๊าตายแป๊บแน่นอนเลย
<laughs> ซึ่งเนี่ยคิดว่าอันเนี้ยมันดีเพราะว่ามันเอาไปใช้ประโยชน์ได้
เออมันก็กลางๆ
แต่อันนี้รู้สึกจะสนุกกว่าเพราะว่ามันเป็นสกุตตี้สกุชชี่จิ๋วใช่ไหม
แล้วก็เป็นของญี่ปุ่นด้วยเอาไงดี
เออแล้วถ้าเป็นน้องเกรซเขาจะเลือกอะไรอ่ะลองทายใจกันหน่อยสิ
ใครโหวต
เออ
ลองดูซิว่าจะเอาอะไรดี
ทำไงดีเนาะ
มีตรงอื่นอีกไหม
อืมมีตรงอื่นด้วยเอางี้เอางี้งี้เปลี่ยนใจละแอนมีเงินเท่าไหร่ดูสิ
มีตรงอื่นอีกไหมไปดูตรงอื่นไหม
ฮะ
เก้าร้อยได้ไหม
อ่ามีเท่าไหร่ ฮะ โอ้ยเนี้ยมันแพงด้วยนะเนี่ยอันนี้อันละสามร้อยนะถ้าอันหนึ่ง
มีสิบสอง
สิบสองเหรอ อ่ะเอางี้เอานี้ เอาอันเนี้ยลูกหนึ่งอันเนี้ยลูกหนึ่ง
อันนี้ลูกหนึ่งอันนี้ลูกหนึ่ง
แล้วก็แล้วก็
เดี๋ยวไปเดินดูข้างหน้าอีก
เอาไปหาอีกสองลูก เออจะได้คนละสองลูกดีไหมดีไหม
โอเค อืม
อ่ะดูอันนี้ก่อนอ่ะหยอดเลยดีกว่าให้งั้นอ่ะ
ต้องขยมก่อนไหม
มันขย่มเพื่อเพื่อ เดี๋ยวตู้ก็พัง
เขย่าให้มันคนๆกัน
ไม่ไม่ต้องเอา
ก็เมื่อกี้คนอื่นเขากดตู้นี้มาได้แต่อันน่าเกลียดน่าเกลียด
อ่ะเหยียบอ่ะหยิบหยิบดิอ่ะอ่ะหยอดหยอดมามันไม่เกี่ยวหรอกว่ามันแรนดอมเราก็ไม่รู้อะไรอันนี้เอาซาริโอก่อนอันนี้ตู้หนึ่งสามร้อยเหรอ มันแพงเนี่ยนะเนี่ยสามร้อยคือร้อยบาทเลยนะเนี่ย
ใช่นี่สามร้อย มันจะมีบางตู้สองร้อยบางตู้สามร้อยเฮ้ย
อ่ะหมุน มาโดนกินเหรอ เอาไหม
อ้าว วายล่ะ โดนกิน
เอาโดนกินไปแล้วค่ะ เอ้าโดนกินไปกี่กี่เหรียญฮะ
โดนกินไปสองเหรียญ โดนกินไปสองเหรียญน่ะ
มาไปหยอดหยอดเพิ่มไปแล้ว
มันจะกินอีกเปล่าอ่ะ
ก็จะได้กินจะได้ไปร้องทุกข์เขาไง
โดนกิน
ทำไงฮะโดนกินไปแล้วค่ะสองร้อย
โดนกินสองร้อยเยน
ยังไม่ได้อะไรเลย
หยอดไปสามเหรียญ
หยอดไปสามเหรียญ
คืนมาเหรียญเดียวหมายความว่าไง เธอตามคนละ
ไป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 ตามคนช่วยเหลือกัน
Because I put down this one but
เจ้าหน้าที่กำลังช่วยแล้ว
I put I put three coins. This this coin is not okay. อ้าวเวรกรรม
<laughs> หยอดไปอีกหนึ่งกลายเป็นสามแล้ว
Can you call to this?
โอเค Because I don't have the the phone the Japanese
ตอนนี้ก็โดนกินไปสามร้อยเรียบร้อย
เมื่อกี้เขาขอยืมเงินเหรียญไปหยอดอีก โดนกินไปอีกหนึ่งค่ะทำอะไรไม่ได้
เออ ดังนั้นเนี่ยไอ้ตู้เนี้ยมันกินไปแล้วสามร้อยแล้วมันไม่ยอมออกมาด้วยอ่ะ
แต่ แต่ แต่มีเบอร์นี้เราบอกให้เขาช่วยโทรไปให้หน่อย
เจ้าหน้าที่ก็เดี๋ยวไปประสานงานให้
เออ
เจ็บใจมากเลย
ไม่กล้าหยอดต่อเลยอะทำไงดีวะ
เออดูดิเสียความรู้สึกหมด gachapon น้องเกดน้องกายอดได้เล่นด้วย
ไม่ แต่คนอื่นเขาก็บิดกันได้ตั้งหลายลูกนะตู้อื่นอะ
ก็ไอ้ตู้นี้มันกินไง <laughs> หยอดไหมไอ้ตู้นี้เหลือสกุชชี่อ่ะ
เอานี่เหรอ ไม่กล้าหยอดแล้ว
<laughs> โดนกินอ่ะอะไรวะไม่มีมีอย่างนี้ด้วยฮะ <laughs> ฉายาแม่แอนจับเจ๊งนี่มันไม่ได้มาไม่ได้มาว่าโชคช่วยนะมันมาเพราะเป็นตำนานอย่างเงี้ยแล้วเราจะทำไงเดี๋ยวเรารอข้อสรุปนิดนึงว่าว่าจะทำยังไงเอาออกมาเอาออกมาหนึ่งอ่ะอะแต่มันก็ออกมาแค่หนึ่งนะเออเดี๋ยวไปบอกบอกเขาแอนเก็บกันก่อนรู้แล้วหมามาเราไปยกโยกโยกเงี้ยทุกตู้เผื่อมีเงิน
เฮ้ย เนี่ย
<laughs> จะเจอเราหายสองเหรียญ <laughs> ฮะ
แล้วเราไปแล้ว แล้วเราชิ่งแล้ว
ชิงอะไรเราจะโยนกินอยู่สองร้อย
ไม่ก็ถ้าเขย่าอันอื่นออกมาเราชิ่งแล้ว น้องเกดน้องกายอด
ขาดทุนอยู่สองร้อยยังไงวะเนี่ย มามาครับตอนนี้เจ้าหน้าที่มาสามคนเลยฮะเพราะมันดูเป็นเรื่องใหญ่มากเราบอกเขาดีไหมครับว่าแค่หกสิบบาทจะไปซีเรียสเดี๋ยวตู้พังนะจะแย่
นั่นดิ นั่นดิ
นะ มันมาลุมกันใหญ่เลยฮะตอนนี้ตื่นเต้นมากนะโอ้โห ฮะเดี๋ยวตู้เขาจะพังไหมฮะตอนนี้เป็นห่วงมาก
นั่นดิเขาแบบตุ้งตุ้งตุ้งมีการล้วงมือเข้ามาข้างในด้วยนะ
คือโอ้โหแล้วคือประเด็นเนี่ยเขาไม่ได้เป็นเจ้าของตู้นะฮะเป็น airline
คือเหมือน ไม่ประเด็นอ่ะ คือเหมือนมันติดที่ข้างใน คือเหมือนมันไม่มีลูกเพื่อไปลอง
มันออกมาแล้ว ฮะ
เพื่อไปดันออกมา
เออตอนนี้เขาปรึกษาหารือกันใหญ่ฮะว่าจะยังไงครับเมื่อกี้เห็นเขาบอกอโนอโนอะไรนะ ฮะแล้วก็บอกช่างมันอะนะ ตอนนี้เข้าใจแล้วล่ะว่ามันยุ่งมากแต่เขาอย่างแรกต้องชมนะว่าเขาแบบช่วยเหลือ
ใช่ใช่เขาช่วยเหลือเยอะมากคือไปตามนู่นนี่มาอีกอะไรอย่าง
ความรับผิดชอบนะ เออถึงก็โทรโทรไปไปหาเจ้าหน้าที่นะเพราะว่ามันมีเบอร์อยู่อันนี้ค่ะเออว่ามีเบอร์ <laughs> ซึ่ง
คือคือคือเราเห็นความเขาเรียกว่าไงเราเห็นความตั้งใจเอาใจใส่ของเขาคือเป็นเรื่องที่ดีมากๆแล้วแล้วมันเป็นวัฒนธรรมของคนญี่ปุ่นนะ
ซึ่งมันจริงๆเงินมันก็นิดเดียวนะเอาใจใส่เนาะ เออ จริงๆตอนนี้รู้สึกว่าช่างมันเถอะแต่ว่าแต่ว่าอยากจะรู้ว่ามันจบยังไงอะใครอยากรู้ไหมว่าจะจบยังไง
เออแต่ว่าถ้าสมมติเราขึ้นเครื่องบินแล้วเราไม่ได้เราก็ไอ้นี่นะ
อ่าเออช่างมันเถอะเพราะมันแค่สองร้อย
ใช่ คือถึงตอนนี้จริงๆก็ช่างมันก็ได้อะไรเงี้ย
เออเพราะว่าดูดูเขาช่วยเหลือแล้วไง
เออแต่ว่าไม่กล้า ไม่กล้ากดต่อว่ะ
ไม่ได้ซวยเลยน้องเกดน้องกายเลยโอ้เลย
น้องเกณฑ์น้องกายอดได้เลยอะ
เอ้ยช่วงนี้มันดวงไม่ค่อยดีป่ะเนี่ยฮะ
นั่นดิ
ตอนนี้นะฮะอ่าเรื่องใหญ่มากตอนนี้ มีเจ้าหน้าที่มา two hundred two hundred only Already, but
Now is two hundred.
only two inside.
Only two inside.
Yeah.
That's why I think you can
เขาอธิบายเป็นภาษานี้กันอยู่
You need a signature for two hundred payback.
อ๋อ โอเค โอเค โอเค
อ่ะ อย่างนี้เราลองก่อนมา
อาริสโตไซมาสตา อาริกาโตไซมาสตา
อาริกาโตไซมัส
Thank you thank you
งั้นเราลองไหมตู้ใหม่ เพราะเมื่อกี้เห็นคนอื่นเขาก็หยอดอันเนี้ยไม่เห็นมีปัญหา
ตอนนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่เขาให้สองร้อยแล้วตอนนี้เราก็เลยไม่กล้าหยอดอันนั้นแล้วเราจะหยอดตู้ข้างๆ
ตอนนี้เราได้ ใช่ ได้เงินคืนละแต่ว่าเดี๋ยวเราจะหยอดตู้ใหม่ แล้วเจ้าหน้าที่ยังอยู่คือถ้ามันไม่ได้เราก็จะเอาเงินจากเขาต่อ
สองอัน โอเค อ่ะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะ อ่ะ หยอดเลย เดี๋ยวต้องหยอดเลยนะ เพราะว่าถ้าเกิดไม่ได้ขึ้นมาเนี่ย มีคนคนเป็นพยานอยู่
<laughs>
งั้นเอาเราอย่างนี้เราหยอดสองสองอันเลย
นี่แหละ โอเค โอเคเอ่อ
โอเค
excuse me let me try this one
อ่ะ
อันนี้นะคะสามร้อยเหรียญเหมือนกัน
อ่า โอเค กาจะปอง
one two
มันจะกินทุกอันหรือเปล่าเอาหมุน
three อ่ะอันนี้ไม่กิน
เย้ อ่า เอางี้ อันเนี้ยเดี๋ยวเราจะไม่เปิดนะ เอาไปให้แต่มันเห็นอยู่แล้วนี่
เขาเห็นแล้วนี่เป็นอันนี้
อ่าอ๋อ
เป็นอันนี้
อ่างั้นอีกอันหนึ่ง
เอาอันนี้เหรอ
เอาอันนี้เลย เพราะว่า
จะได้เท่าเทียมกัน
จะได้เหมือนกันเออเท่าเทียมกันให้น้อง
อ่ะ
อันนี้เนี่ย แล้วจะรู้ได้ไงว่าใครอยากได้อะไรให้น้องเกดน้องกายไปแบ่งกันเอง
เดี๋ยวไปหมุนหมุนจับมือ
อ๋อ โอเค โอเค ออกไหม
คนละสีด้วย
เย่
เย่ได้อันนี้ค่ะ
อันไหนฮะ
ได้โดนัท นี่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 
อ๋อ โอเค โอเค
เฮ้ยแต่มันน่ารักอะมันแพคเกจจิ้งเล็กๆอะ
เออ <laughs> สั่งกุชชี่อ่า เดี๋ยวให้ให้น้องๆไปแกะเอาเอง
ใช่ค่ะ
นะ โอเค เอาวันนี้ก็ปิดทริปไปอ่ะด้วยความวุ่นวายเล็กน้อย
ไปก่อนดีกว่า
ตอนแรกว่าจะบิดไล่หลายๆอันแต่ว่า
ไม่กล้าแล้ว
เอาละ เริ่มเสี่ยง ตอนนี้ค่ะ สวัสดีค่ะเกสกาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะกลับมาเจอกันแล้วก่อนทีหนึ่ง
เราก็เดินทางมาถึง อ่าเกาะที่หนึ่งมัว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 อืม อ่า
แจมช้ำหมดแล้ว
เออ <laughs> เอาเอาเอาให้ไกลบ้างแบ่งที่บ้าง โอ้ อ่ะ ตอนนี้เจอกันแล้วนะ ทีนี้จะให้น้องเกดน้องกายเนี่ย แกะไข่ gachapon ที่มาที่เอามาฝากมา
ให้เลือกก่อน
มีสีอะไรบ้าง
เอาสีแดงอะไรบ้างอะ
สีแดงกับสีเหลือง
อัน
เอาเหลือง แดงแดงเหลือง
อยากได้ตัวอะไรสกุชชี่อ่ะ
เมื่อกี้ให้ดูนิดนึงแล้วอยากได้
เออจำได้ไหม
อยากได้ขนมปัง
อ่าส่วนกายอยากได้อะไร
อยากได้ทุกรูปเลยหนูอะ
กายอยากได้มาริโอ อยากได้อะไร
มาริโอ
มาริโอไม่ได้กดมา อ่ะ อ่ะ ถึงเวลาให้แกะแล้วค่ะ
ไหน
หยอดมาสองอันนะ ตามนั้น อ่า
เอ้า
เอาซ่อนอยู่นี่ตั้งนานแล้วค่ะ เอาไหนไหนไหนขอดูหน่อย อ่ะ ใครสีแดง ใครสีเหลือง
ไอ้สีแดง
หนู
อ่า สีเหลือง อ่ะ เลือกกันเองนะ แบบสุ่ม ได้ตัวอะไรคะ
เย้หนูได้ขนมปัง
อ่ะแกเกได้ขนมปังเหรอแกะเลย
ได้โดนัทจริงๆอ่ะ
โอ้ ดีไหม ถูกใจไหม
ถูกใจ
ถูกใจทั้งคู่เลยเหรอ อ่ะแล้วแกะออกมาสิ
อันนี้แค่ส่วนหนึ่งนะ
ยังมีของเล่นอีกนะ
ใช
จริงเหรอ
เออ่แต่ว่าเดี๋ยวก่อน วันนี้กลับมาเหนื่อยแล้วอืม
หมดแรง
อ่ะแกค่ะ มาช่วยกายหน่อยสิ
มา มาบีบให้
อ่ะเกสได้ไหม
เงียบ อ๋อมีเทปอยู่นี่เอง
เอามีเทปอยู่นี่เองอ่ะช่วยแกะ
ของเจ๊สวยอ่ะ
พวงกุญแจกายก็ได้เนี่ย สีเหลือง
อืม
สีเขียว
มาแล้วค่ะ
นี่ค่ะ
มามารู้ได้ไงว่าหนูอยากได้รูปโดนัท
เออพอดีเลยนะเนี่ย
เออเออมันน่ารักไหมให้ป๊าป๊าดูส่ง
ฮะ
หนูก็ชอบ
ป๊าดู
ฮะ
ขนมปัง
น่ารักเนาะ
เห็นไหมเห็นไหม
ขนมปังหนูได้ตั้งห้าอันแน่
อ๋อนี่อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโฟกัสไม่ติด อ่า นี่ค่ะ โอ้ แกะเลยดีไหมอ๋อ มันแกะไม่ได้แล้ว ใช่ป่ะ
เออ มันเป็นพวงกุญแจแบบนี้เฮ้ย
อ๋อเอาแกะเกสได้ยังฮะ
แต่บีบแล้วมันนุ่มนิ่มจริงนะ
ไหนบีบแล้วนุ่มเหรอฮะ จริงป่ะ ไหนไหนไหนบีบให้ดู
นุ่มมาก
บีบให้ดูหน่อย
มันบีบต้องผ่านถุงอ่ะ
อ๋อเหรอ แล้วถ้าแกะออกมามันจะเจ๊งไหม
เจ๊งค่ะเพราะมันเป็นที่ห้อยแบบนี้
เหรอ อ๋อ อย่างเงี้ยเขาคนจะเข้าใจผิดว่าห้อยขนมมา จะแอบแกะกินกันหรือเปล่า เกสเป็นไงฮะพรุ่งแกะวันเล่นวันนี้หรือจะเล่นพรุ่งนี้ฮะเนี่ย
โดนัท เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า
โอ้เอาได้แล้วได้แล้วได้แล้วอ่ะ
ของทั้งหมดเขามี
เย่
ทั้งหมดเขามีกี่ลาย
อะไรอ่ะ
นี่
หืม
ของหนูเหมือนจะแกะได้
ฮะ เป็นไงฮะ
นี่ของหนูมันหมุนได้
เอ้ย อย่าเลย
เดี๋ยวหนูหมุนกลับได้
ฮะ
นี่โอ้ยมันบีบแล้วสโลว์มากอะของหนูอะ
โอ้ slow มากเหรอ
ให้ดู
อ๋อไอ้นี่เป็นรุ่นที่รุ่นที่อยู่ในถุงเหรอ
ใช่ มันมีหลายรุ่นป๊าป๊าให้ดู
อ๋อ
นี่ค่ะ
นี่ของหนูดึงออกมาได้
อ๋อ อันนี้มีแบบแรหรือเปล่า
อันนี้แบบไม่ไม่มีแลทั้งหมดอะที่สุ่มมามันมีห้าแบบใช่ปะของกายก็จะเป็นอันนี้
อ๋อถุงขนม
เป็นโดนัทนะคะ
อืม
แล้วก็จะมีไอ้ที่เป็นเปลือกทอฟฟี่
นี่ ของหนูว่าแกะออกมาได้
อืมอืมอืม
มีเป็นฮอทดอกค่ะ
อ
แล้วก็มีเป็นขนม
ืม สะสมให้หมดนี่ไม่ไหวนะฮะเปลือง
ขนมปังปอนกับขนมปังเหมือนเกสอะ
อืม โอเค อ่ะ
นี่ของหนู
สรุปแล้วชอบไหม
นี่นี่ ให้บีบให้ดูก่อน
เออเอาไปแขวนที่ไหนดีฮะ
มันสโลว์มากเลย
โอ้นี่แกะออกมาได้เหรอฮะอ๋อขนมปังสโลมากหอมไหม
เฮ้ยหอมมาก
โอ้หอมมากเลย โอ้ย
หิวแล้ว เห็นแล้วหิวอยากยัดเข้าปาก
เห็นเดี๋ยวหิวเลย
มันหอมมากเลยเนี่ย
อ่า <laughs> อ่ะโอเค ถือว่าเด็กๆถูกใจนะ อ่ะ bye bye หน่อยเร็วทุกคน
บ๊ายบาย
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย